ONE Championship ทองพูน PK แสนชัยท้าดวลรุยโบเทลโฮศึก ONE Fight Night 25 อัพดีกรีความมันเพิ่มอีกหนึ่งคู่ในศึก ONE Fight Night 25 ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา ในช่วง prime time อเมริกา ซึ่งตรงกับช่วงเช้าเวลา 7 นาฬิกาในเช้าวันเสาร์ที่ 5 ตุลาคมนี้ โดยประกบทองพูน PK แสนชัย กำปั้นจอมซ่าจากมหาสารคามมาดวลเดือดกับรุยโบเทลโฮดาวบูจากโปรตุเกสในกติกามวยไทยรุ่นสตรอเวท 115125 ปอ ดูคลิป ONE Fight Night 19 วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 คู่ทองพูน PK แสนชัย vs ทีมู ชูอิคอป ทองพูน vs ซากาเรีย 4 พฤษภาคม 67 สำหรับทองพูน PK แสนชัย คว้าสัญญานักกีฬา ONE มาครองจากผลงานการคว้าชัย 3 ไฟต์รวดในศึก ONE ลุมพินี โดยหลังจากคว้าตั๋วเลื่อนชั้นขึ้นสู่เวทีรายการใหญ่ปัจจุบันนักชกเจ้าของฉายาโล้นทองคำก็ได้รับโอกาสให้ขึ้นชกในศึก ONE Fight Night มาแล้วถึง 3 ไฟต์โดยมีผลงานอยู่ที่ชนะ 1 แพ้ 1 และไม่มีผลการแข่งขันอีก 1 ครั้ง ซึ่งฟอร์มล่าสุดของนักชกเจ้าของฉายาโล้นทองคำเพิ่งพลาดท่าพ่ายคะแนนซากาเรียเอลจามารี จอมหมัดจากโมร็อกโกไปอย่างน่าเสียดายในศึก ONE Fight Night 22 เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ล่าสุดในศึก ONE Fight Night 24 เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาทองพูน PK แสนชัย มีคิวจะต้องขึ้นชกบนเวทีรายการใหญ่เป็นครั้งที่ 4 พบกับอาลีฟสอเดชพันธ์ ดาวรุ่งก้านยาวลูกครึ่งไทย มาเลแต่เนื่องจากเจ้าตัวมีอาการป่วยกระทันหันจึงทำให้ต้องขอถอนตัวไปก่อนจะรักษาจนหายดีและกลับมาฟิตสมบูรณ์พร้อมขึ้นสังเวียนในครั้งนี้ รุย vs จางเป่ยเหมียน 4 พฤศจิกายน 66 ทางด้านรุยโบเทลโฮนักชกดีกรีแชมป์คิกบ็อกซิ่งยุโรปเข้ามาไล่ล่าความสำเร็จใน ONE ตั้งแต่ปี 2561 โดยปัจจุบันขึ้นชกทั้งในกติกาคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยรวมกันมากถึง 8 ไฟต์ซึ่งหนึ่งในผลงานเดือดของเขาคืออาการประชันทักษะมวยไทยกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท 125135 ปอ คนปัจจุบันในศึก ONE Warriors of Light เมื่อเดือนพฤษภาคม 62 โดยสามารถต่อกรกับจอมเตะขวัญใจชาวไทยได้อย่างสมน้ำสมเนื้อก่อนจะตกเป็นฝ่ายแพ้คะแนนไปแบบสนุก ผลงานล่าสุดของรุยโบเทลโฮเกิดขึ้นในศึก ONE Fight Night 16 เมื่อเดือนพฤศจิกายน 66 โดยขึ้นชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งและสามารถคืนฟอร์มเก่งกลับมาเก็บชัยชนะได้อีกครั้งจากการเบียดเอาชนะแต้มไม่เอกฉันท์เหนือจางเป่ยเหมียน สุดยอดนักสู้ดีกรีอดีตผู้ท้าชิงบัลลังก์คิกบ็อกซิ่งจากแดนมังกรไปได้อย่างสุดระทึก โดยไฟต์นี้ทองพูน PK แสนชัย ที่กลับมาฟิตสมบูรณ์เต็มถังพร้อมเค้นฟอร์มเก่งออกมาเพื่อพาตัวเองกลับมาเดินบนเส้นทางของผู้ชนะอีกครั้งขณะที่รุยโบเทลโฮก็ต้องการบุกมาทำแสบข้นนักชกขวัญใจชาวไทยให้ได้ถึงถิ่นเพื่อคว้าชัยให้ได้เป็นไฟต์ที่ 2 ติดต่อกัน และยังจะเป็นการปลดล็อกเก็บแต้มชัยแรกในกติกามวยไทยให้กับตัวเองอีกด้วย แฟนกีฬาชาวไทยสามารถจองบัตรเข้าชมในสนามผ่านทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์คู่แรกเริ่มเวลา 7 นาฬิการับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย เริ่ม 10 นาฬิการวมทั้งติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของศึกนี้ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand เว็บไซต์ onef.com และ Instagram ONEChampTH